เช็คชื่อแล้วก็เราก็จะมาต่อ ส่วนต่อไป <coughs> เราก็จะมาดูเรื่องแรงตึงผิว นะ อันนี้เป็นส่วนที่2นะครับแต่ก็สั้นๆง่ายๆไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ จริงๆช่วงแรกนั้นเป็นหลักมากกว่านะครับ ก็ โดยที่อันนี้เราแน่นอนว่าเคยเรียนฟิสิกส์กันอยู่แล้วนะครับ โดยที่ผิวรอยต่อระหว่างของเหลวกับอากาศหรือของเหลวกับของแข็งนั้นก็จะมีแรงตึงผิวดูดระหว่างโมเลกุลต่างชนิดกัน ตรงนี้เราเรียกว่าแรงตึงผิวเนาะหรือเป็นใช้สัญลักษณ์ว่าซิกมา ถึงแม้ตัวนี้ใช้คำว่าแรงเนาะแต่จริงๆมันคือค่าซิกมาเนี่ย มันคือแรงต่อความยาวนิวตันต่อเมตร นะครับเช่นที่อุณหภูมิ 20 องศาน้ำมีแรงตึงผิวเท่ากับ 0.074 นิวตันต่อเมตรนะครับเมื่อสัมผัสอากาศ โดยที่แรงตึงผิวจะลดลงเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น อย่างเวลาเราทำความสะอาดเสื้อผ้าซักผ้าอะไรเงี้ยนะครับการที่เราใส่ผงซักฟอกเข้าไป ตัวนั้นก็คือการลดแรงตึงผิวนะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยเข้าไปสัมผัสกับสิ่งสกปรกในใยเนื้อผ้าได้อย่างนั้นนะครับ อันนี้เป็นแรงตึงผิวอย่างหนึ่งที่ทำให้แมลงนั้น สามารถที่จะ ยืนอยู่บนผิวน้ำได้นะครับเดินบนผิวน้ำได้ หรือ ถ้าเราเอา คลิปหนีบกระดาษค่อยๆวางลงไปบน ผิวน้ำเนี่ยเราก็จะ สามารถทำให้มันลอยอยู่ผิวน้ำได้ก็คือเป็นแรงตึงผิวนะครับอย่างตัวค่าซิกมานะครับเท่ากับ F ส่วนด้วย L เนี่ยนะครับอย่างที่ขาเนี่ยความยาว L เนี่ยนะมันจะ มีสองฝั่ง นะครับก็คือทั้งฝั่งด้านข้างด้านหนึ่งข้างด้านหนึ่งก็นับเนี่ยนะครับขาที่มันเนี่ย ก็คือ L เนี่ยมันนับ ด้านที่สัมผัสกับ ระหว่างตัว ของเหลวกับตัวของแข็งตัวนี้นะครับ โดยที่การหาค่าแรงตึงผิวนั้นเราก็สามารถที่จะใช้วิธีเอา ลวดวงกลมเนาะแล้วก็ ผูกกับด้ายแล้วก็ไปลอยบนผิวน้ำนะครับแล้วก็ดึง นะครับก็จะได้ว่าซิกมาเท่ากับ F ส่วน L โดยที่ L ในที่นี้ก็คือมันก็จะมีทั้งขอบนอกและขอบใน เพราะนั้นก็คือเท่ากับ2คูณด้วย2 pi r คือเส้นรอบวงนะครับ L ก็เท่ากับ4 pi r ดังนั้นค่าซิกมาจะเท่ากับตัวนี้นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรเนาะโดด ก็คราวนี้นะครับสำหรับหยดน้ำเนี่ยละอองน้ำทำไมมันถึงกลายเป็นทรงกลมได้นะครับเหมือนลูกบอลเนี่ยนะครับก็คือตรงนี้มันมาจากเรื่องของแรงตึงผิวนะครับ ถ้าหากว่าเราตัด ครึ่งนะครับตัวหยดน้ำออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นตัวลูกบอลผ่าครึ่งเนี่ยนะ ตัวแรงเนื่องจากแรงตึงผิวนั้นจะเท่ากับซิกมา คูณด้วย L นะครับขณะที่ข้างในนั้นก็คือมีแรงดัน นะครับภายในตัวของไหลในทรงกลมนั้นนะครับจะได้ว่า แรงเนื่องจากแรงตึงผิวนั้นเท่ากับซิกมาคูณ L L คือ 2 พาย R คือเส้นรอบวงนะครับเส้นประตัวเนี้ย นะครับเส้นรอบวงตัวนี้ ขณะที่ตัวแรงจากความดันภายในจะเท่ากับตัว P คูณ A P นี่คือความดันนะ P เท่ากับ F ส่วน A นะ อย่างที่ เมื่อกี้ที่เริ่มแรกที่บอกนะครับว่าถ้าให้พื้นผิวเป็น A เนี่ยนะ แรงที่กระทำตั้งฉากกับผิวตัวเนี้ย เมื่อจับมาหารกันจะได้ตัว pressure คือความดันหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทาว นั้นก็เท่ากับ F ส่วน A เหมือนกันนะครับ F ส่วนด้วย A แต่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เป็นลักษณะว่า เกิดแรงที่ ขนานกับพื้นที่นะครับกระทำกับพื้นที่ A นี้คือความเค้นเฉือนนะ ตัวนี้เราเลยเรียกว่า shear stress shear ก็คือเฉือนเนี่ยนะแต่ขณะ P เนี่ยคือ normal stress ก็คือมันตั้งฉากนะ normal ก็คือตั้งฉากเนี่ยคือแรงที่ตั้งฉาก เพราะฉะนั้นในตัวนี้เองเนี่ยนะครับแรง F2 เนี่ยมันจะเท่ากับ P คูณ A เนาะ ก็คือค่าความดันคูณกับพื้นที่พื้นที่นี่คือตัวแรงเงาตัวนี้ พาย r กำลังสอง ซึ่งถ้าจับแรงเท่ากันนั้นจะได้ว่าความดัน ที่อยู่ในตัวหยดน้ำเนี่ยนะครับจะเท่ากับ2ซิกมาส่วนด้วย r นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าหยดน้ำยิ่งเล็กๆก็คือหมายถึงว่า r น้อยๆแรงดันมันจะสูงมากมันก็ทำให้หยดน้ำนั้นกลายเป็นทรงกลมได้นะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปนั่งคำนวณ P อะไรนี้อันนี้เป็นแค่หลักทฤษฎีนะว่าแรงตึงผิวเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับหยดน้ำอย่างไร หรือว่าถ้าเกิดว่า เราฉีดน้ำออกจาก สายยางเนี่ยนะครับให้น้ำมันออกไป นะครับ เราฉีดน้ำออกจากหัวฉีดนะ ฉีดน้ำออกจากหัวฉีดเนี่ยนะครับ เป็นลำน้ำออกไปเนี่ยนะครับถ้าเราตัดส่วนหนึ่งของลำน้ำออกมาดูนะครับด้วยความยาวเท่ากับ L นะครับมีเส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับ R นะครับก็จะได้ว่า ตัวแรงเนื่องจากแรงตึงผิวจะมี2ด้านก็คือ ที่ขอบด้านบน กับขอบด้านล่าง มีแรงที่ความดันภายในตัวลำน้ำเนี่ยนะครับเท่ากับ F2 เพราะฉะนั้นสมดุลนั้นก็คือ 2F1 เท่ากับ F2 นะครับ F1 คือซิกมาคูณด้วย L นะครับแรงเนื่องจากแรงตึงผิว โทษที พูดดังไปหน่อย ได้อยู่ในห้องคนเดียว ก็ F2 นั้นก็เท่ากับ P คูณ A นะในที่นี้ A นั้นก็คือ ตัวพื้นที่แรงเงาคือ 2R 2R คือระยะนี้ 2R นะครับแล้วก็คูณด้วย L ก็คือพื้นที่นะครับเพราะนั้น แทนค่าเข้าไปนะครับก็จะได้ว่าความดันในลำน้ำนั้นก็จะเท่ากับซิกมาส่วนด้วย R นะครับ ก็นี่ก็เป็นตัวอย่างของแรงตึงผิว ที่เกี่ยวข้องกับน้ำที่เราฉีดออกไปนะครับหยดน้ำ หรือจริงๆสิ่งที่เราคุ้นกันมากๆนั้นคือเรื่องของ capillary นะครับ คือแรงที่เกิดการยกตัวในหลอดขนาดเล็กหรือว่าอย่างเช่นต้นไม้เนี่ยที่น้ำขึ้นไปใน ลำต้นไม้ได้เนี่ยนะครับเพราะว่า ในตัวลำต้นนั้นก็คือมีท่อนำน้ำซึ่งเป็นท่อเล็ก นะครับแล้วก็ใช้ลักษณะของ การคายน้ำออกทางใบนะครับแรงตึงผิวที่ดึงเข้าไปพวกนี้ เกี่ยวกับแรงออสโมซิสเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวหนึ่ง นะครับเรื่อง capillary นั้นนะครับถ้าหากว่าของเหลวไม่ทำให้ผิวเปียก นะครับ ก็คือหมายถึงว่ามุมนะครับมุมตัวนี้มันจะมากกว่า90องศามุมผิวสัมผัสเนี่ยนะถ้ามันไม่ทำให้เปียกอย่างเช่นปลอดนะ ถ้าเราจุ่มหลอดเข้าไปในปลอดปุ๊บเนี่ย ผิวของปลอดนั้นมันจะต่ำลงมานะครับก็คือตัวนี้เนาะ จะเป็นด้านขวามือเนี่ย เพราะฉะนั้น <coughs> มุมของผิวสัมผัสนั้นมันจะชี้ลงทะแยงลงด้านล่างนะครับ มุมทีต้านั้นก็คือจะมากกว่า90องศาซึ่งพอมุมมัน ของแรงเนี่ยชี้ลงนะครับเราแตกแรงให้อยู่ในแนวดิ่ง นะครับมันก็จะเกิดแรงที่กดลง ทำให้ตัวของเหลวนั้นอยู่ต่ำแต่ขณะที่ถ้าเกิดเป็นน้ำนะครับมันสัมผัสกับตัว วัสดุเนี่ยนะครับตัวนี้คือมุมของตัวแรงเนื่องจากแรงตึงผิวนะครับ F sigma เนาะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะแตกและแรงตัวนี้ไปได้นะครับในแนวดิ่ง นะครับซึ่งมันก็จะสมดุลกับตัวน้ำ นะครับ ตัวนี้เพราะฉะนั้นแรงตัวนี้ก็คือตัว F sigma คูณด้วย cos ของมุมธีต้า ขณะที่ น้ำที่อยู่ในความสูงตัวนี้นะ มันจะมีน้ำหนักก็คือ mg นะครับ <coughs> มวลของน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในหลอดนี้เองเนี่ยถ้าเกิดผมเขียน น่าจะมีเขียนอยู่ตรงนี้โอเคเดี๋ยวเขียนอธิบายตรงนี้ง่ายกว่า นะครับน้ำหนักของน้ำ W เท่ากับ mg เมื่อมันอยู่สมดุลก็คือจะได้ว่า W เท่ากับ F sigma cos theta นะครับ W เท่ากับ mg นะ m นั้นหามาจากอะไร ถ้าเกิดเราดูตัว rho ความหนาแน่นคือมวลสาร หารด้วยปริมาตรเพราะฉะนั้น m จะเท่ากับ rho คูณด้วยปริมาตรนะครับเพราะฉะนั้นก็คือ rho g v นะครับเพราะฉะนั้นจะได้ว่า rho g v คืออะไรปริมาตรก็คือ พายพื้นที่หน้าตัดก็คือ พาย r หรือ พาย r กำลังสองคือ พาย d กำลังสองส่วนด้วย4นะครับคูณด้วย h นะครับนี่ ฉะนั้นจับตัวนี้นะครับมาเท่ากับตัวนี้ นะครับเราจะสามารถหาตัวระยะยกตัว h นี้ได้เท่ากับเทอมนี้นั่นเองอ๋อ นั่นไปโดนตัวนี้ นะครับ ก็คือ h นั้นเท่ากับ4ซิกมา cos theta ส่วนด้วยแกมมา d นะครับตัวแกมมานั้นคือมีค่าเท่ากับ rho g คือน้ำหนักจำเพาะนะครับก็คือนิวตันต่อลูกบาศก์เมตรหน่วยเป็นนิวตันต่อลูกบาศก์เมตรนะค่าแกมมา น้ำหนักจำเพาะนะครับค่าแกมมา เนี่ยนะแรงตึงผิวค่า F F คือตัวนี้นะ ก็คือซิกมาคูณด้วยพาย d คือเส้นรอบวง นะครับ ก็คือซิกมา L ตัวนี้นะครับ L คือพาย d นะครับนี่คือน้ำหนักน้ำตัวแกมมานั่นคือค่า rho g นะครับ แล้วก็คูณด้วยพาย d กำลังสองส่วนสี่แล้วคูณด้วย h ตัวนี้คือค่า ปริมาตรคือ W ซึ่งถ้าเกิดดูในรูปนี้ตัวนี้ก็คือตัวปริมาตรนะครับตัวนี้นั่นเอง นะครับ นี่ก็ เราสามารถที่หาความสูงของของไหลนะครับที่ยกตัวขึ้นในหลอด กลมได้นะครับจากสูตรนี้ โดยที่นะครับตัว ความสัมพันธ์ระหว่างตัวเส้นผ่าศูนย์กลางของท่อเนี่ยเนาะเส้นผ่าศูนย์กลางท่อนี้กับความสูงในการยกตัวนะครับ ก็จะได้ตามรูปนี้นะครับขึ้นอยู่ของไหลนะครับของไหลนั้นถ้าเป็นเมอร์คิวรีประหลอดนั้นจะติดลบนะเพราะว่ามันไม่สัมผัสกับตัวหลอดนะครับมันไม่ทำให้หลอดเปียกนะครับ หรือถ้าเกิดว่าน้ำนะครับ tap water คือน้ำประปา 20 องศา นะครับ diameter 5มิลลิเมตรเนี่ยมันจะสูงเท่ากับ 2.25 มิลลิเมตรถ้าหลอด diameter 5 มิลนะ หรือน้ำกลั่น distilled water นี่น้ำกลั่นที่อุณหภูมิ 0 องศา 20 40 องศา มันก็จะเป็นตามนี้ นะครับ น้ำกลั่นก็บริสุทธิ์กว่าเนาะเพราะนั้นมันก็สามารถที่จะสัมผัสได้ดีกว่า แล้วก็ยกตัวได้สูงกว่านะครับ โดยที่ความสูงการยกตัวนั้นก็ขึ้นอยู่กับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของหลอดนั่นเองนะครับ ตัวนี้ ก็ ตัวนี้เป็นกราฟที่ทำการทดลองมานะครับ เราลองมาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเรื่องของ capillary ตัวนี้นะครับ ก็คือให้ใช้ตัวข้อมูลที่กำหนดให้ในกราฟเมื่อกี้แหละนะครับ ระหว่างขนาด ท่อนะครับกับ การยกตัวหรือการลดตัวของของเหลว ที่บอกว่ายกหรือลดนี่คือถ้าเป็นน้ำก็ยกนะ ถ้าเป็นประหลอดนั้นก็จะ ลดตัวนะครับ ในการประมาณการยกตัวของน้ำประปาคือ tap water นะครับ ระหว่างแผ่นแก้วขนาน 2 แผ่น นะ ก็คือตัวนี้นะแผ่นนี้ กับแผ่นนี้ นะครับ โดยที่มีความห่างกันเท่ากับ b นะครับ โดยที่ห่างกันเท่ากับ 5 มิลลิเมตรหรือ b เท่ากับ 5 มิล แรงตึงผิวของน้ำนะครับ ตัวนี้ค่าซิกมานั้นเท่ากับ 0.074 นิวตันต่อเมตรนะครับ ให้หาว่าตัว h นั้นเท่าไหร่ นะครับ เรารู้ค่าซิกมาแต่มุมนี้ล่ะเท่าไหร่ นะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เราจะเอามาใช้นะครับ โดยที่ในตัวสมการนี้เองในตัวอย่างเนี้ยนะครับ ก็คือเราจะต้องหาว่า ปริมาตรของน้ำเนี่ยเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นตัวนี้นะครับ ตัว f ของซิกมานั้นก็จะเท่ากับตัว mg ของน้ำ น้ำหนักของน้ำเนาะ โดยที่ค่า F นั้นก็คือ มาจากซิกมาคูณด้วย L แล้วก็ cos theta เท่ากับ rho g คูณด้วยปริมาตร นะครับ เพราะนั้นค่าซิกมาโจทย์บอกนะครับ L นั้นนะครับ เรา สามารถที่จะคำนวณได้หรือว่าตัดกันได้ก็คือถ้าฝั่งนี้คือ rho g v ปริมาตรคืออะไร h คูณด้วย L คูณด้วย b อันนี้คือปริมาตร เพราะนั้นซิกมา L cos theta ก็จะได้ว่า L นั้นมันจะตัดกันไปเราไม่จำเป็นต้องใช้ นะซิกมารู้เหลือ cos เนี่ย rho g rho คือ 1,000 เนาะ g คือ 9.81 ตัวนี้คือโจทย์ต้องการหา ว่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้นติดคือ cos ตัว theta ตัวนี้ นะครับตัว b นะคือโจทย์บอก5มิลนะ นี่ตัวนี้คือ b เพราะฉะนั้นตัวนี้เองก็เลยเป็นที่มาว่าเขาบอกให้ใช้จากรูปที่แล้วนี่แหละรูปที่แล้วก็คือหาตัว theta เนาะ แรงตึงผิวของน้ำนะครับ เมื่อกี้ที่อธิบายไปคือตัวนี้เนาะ ก็ คือสมการนี้ ติดคือตัวนี้ theta เพราะฉะนั้นจากรูปเมื่อกี้ถ้าใช้ท่อขนาด5มิลรูปนี้เนาะ นี่ไงท่อ5มิลคือตัวนี้ ท่อ5มิลคือตัวนี้เนาะ สำหรับ tap water น้ำประปา มันจะสูงเท่ากับ 2.25 มิลลิเมตรนะครับตัว H แต่ว่าสำหรับตัวนี้คือหลอดเราต้องใช้สมการนี้นะไปใช้สมการที่เราเพิ่งหาสำหรับแผ่นแก้ว2แผ่นเมื่อกี้ไม่ได้ เพราะนี้เป็นสมการสำหรับตัวหลอดนะครับหลอดกลมนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องใช้สมการตัวนี้เนาะตัวนี้เปลี่ยนจากเนี่ย B เนี่ยเป็น D นะคนละอันกัน นะครับ อันนี้มันคือสำหรับแผ่นอันนี้คือหลอดเนาะ เพราะฉะนั้นสำหรับหลอด5มิลนะครับ5มิลลิเมตร นะครับแล้วก็แทน h จากกราฟมานะครับค่าซิกมาโจทย์บอกมานะครับ g นะครับ rho นะครับก็ได้มุมเท่ากับ68องศา เพราะนั้นเราจะเอามุมตัวนี้แหละไปแทนอยู่ในนี้ นะเอาไปแทนในนี้เนาะเพราะนั้นพอเราแทนมุม cos ด้วย68องศาซิกมาโจทย์บอกนะ ตัว g อันนี้ rho เนาะก็คือแกมมาเท่ากับ rho g อันนี้คือค่า b ออกมาได้ว่าน้ำจะยกตัว ในระหว่างแผ่น2แผ่นนั้นสูงเท่ากับ 1.1 มิลลิเมตรนั่นเอง อันนี้ก็คือใช้เรื่องของ capillary ในการคำนวณนะครับแรงตึงผิวนั้น ก็จะส่งผลกับตรงนี้อย่างไรนะครับซึ่งก็เป็นพื้นฐานนะครับว่าในบทต่อไปเนี่ยมีเครื่องมือที่จะวัดความดันน้ำโดยใช้หลักของกลศาสตร์เนี่ยนะครับแล้วก็เราก็จะมาดูว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าท่อมันเล็กไปมันก็ต้องคิดถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ อันนี้เราจบบทที่1เนาะนี้จบบทที่1มีใครมีข้อซักถามสงสัยอะไรไหมครับสำหรับบทนี้ หรืออาจจะลองไป ดูทบทวนนะครับเดี๋ยวผมจะอัดคลิปวิดีโอให้อัดไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะอัปโหลดให้นะครับก็ จะ ถ้าเกิดเอาไปดูแล้วสงสัยอะไรก็เอามาถามได้นะครับแล้วก็คลิปวิดีโอของ บทที่เหลือทั้งหมดเนี่ยผมรวมไว้ แล้วชุดหนึ่งเดี๋ยวจะส่งให้ก่อนเผื่อว่าถ้าหากก่อนที่จะเรียนเนี่ยคุณสามารถที่จะไปดูในคลิปวิดีโอนั้นแล้วก็ ล่วงหน้าได้ถ้าขยันพอนะแล้วก็พอมาฟังในห้องเรียนอีกทีคุณก็อาจจะเข้าใจมากขึ้นหรือมีข้อสงสัยอะไรก็มาถามได้นะครับแต่ว่าเราจะเรียนกันในห้องเรียนเหมือนปกติงั้นสำหรับอันนี้บทที่1เดี๋ยวผมจะปิด